กรณีที่คุณการุณโดนใบแดงจนถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากในกลุ่มนปช โดยที่คุณจตุพรอาจจะลงสมัครสสเขตดอนเมืองแทนคุณการุณไปฟังความคิดเห็นของประชาชนกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ
มันมันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองมากกว่านะเท่าที่ผม เท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็หลายๆคนเข้าใจเนี่ย มันไม่ได้เป็นการตัดสินโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแน่นอน แน่นอนที่สุด แล้วการที่คุณจตุพรเจ้าเข้าคุณจตุพรเข้ามามามาแทนเนี่ยมันก็เป็นผลดีแต่อาจจะมีแง่กฎหมายอาจจะโดนกลั่นแกล้งโดนแง่กฎหมายบ้าง แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณจตุพรแทนได้จริงๆเนี่ยก็มั่นใจว่ามีประสิทธิภาพดีมาก
คิดว่าไม่ยุติธรรมเพราะว่าคุณเก่งการุณน่ะไม่ได้เอ่ยนามผู้ใดนะคะพูดลอยๆอย่างนั้น การเมืองอ่ะปกติอ่ะหาเสียงมันก็ธรรมดานะก็ว่ากันไปว่ากันมาก็ไม่เห็นมีผิดเลยเพราะว่าเขาไม่ผิดเขาต้องต่อสู้
คิดว่ากลั่นแกล้งกันมากกว่าค่ะ เพราะว่า อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ผิดหมด อีกฝ่ายหนึ่งก็ ดีไปหมดอะค่ะ อยากให้คุณจตุพรไปเป็นตัวแทนอยู่ในสภา
ค่ะก็มีความรู้สึกว่ามันเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นในการเมืองไทยนะคะ เพราะจริงๆแล้วฟังดูเรื่องที่เขาไปแจ้งกกตเนี่ยนะคะ ดูแล้วมันน่าจะจิ๊บจ้อยมากๆ เพราะในการหาเสียงแล้วเนี่ยทุกคนก็ต่างคนต่างที่จะ พูดถึงฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างนี้นะคะทำไมเรื่องแค่นี้ถึงขนาดจะต้องให้ใบแดงข้องใจค่ะกกตนะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะอยากจะให้คุณจตุพรกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ไม่ยุติธรรมนะมันก็เหมือนเหมือนกับเธอถ้าพูดไปมันก็เหมือนสองมาตรฐานนะนะไอ้ที่คนที่พรรคอีกตรงข้ามมันก็ทำอะไรก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาทางนี้ก็ผิดทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคุณจตุพรก็ว่าก็ก็เหมาะสมนะถ้าหากเขาลงได้อะไรได้อย่างเงี้ยก็ก็ชอบก็เชียร์อยู่
นั่นก็คือความคิดเห็นของประชาชน และเราก็ต้องคอยจับตาดูว่าคุณจตุพรจะลงสมัครสสในเขตดอนเมืองแทนคุณการุณหรือไม่ ยุรพงษ์อยู่สุขถ่ายภาพ ชุตินาถพงษ์ทองวัฒนา พี พี News รายงาน